ก่อนอื่นก็คงต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดี มิตรรัก แฟนเกมทุกๆท่านกันอีกแล้วนะครับผม และในครั้งนี้นั้นเราก็อยู่เกมที่มีชื่อว่าเกม Seven Knights สอง กันอีกแล้ว และในวิดีโอนี้เราจะมาเปิดสุ่มกาชากันต่อครับผม มาเปิดตัวละครระดับตำนานบวกที่ถูกอัปเดตเข้ามาพร้อมกับพ่อหนุ่มไข่เจียวคนนี้ นั่นก็คือตัวร้ายที่ไม่ได้เลวน้อยไปกว่ากันเลยพ่อหนุ่มเมลคีของเรานั่นเองมาผมกดไปที่ร้านค้ากันเลยดีกว่า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเสียเวลาต่อมาและต่อไป กดมาบก็ให้ จังหวะนี้กดเข้าไปที่ตำนานบวกแบบเพิ่มอัตรา rate ครับผมเปลี่ยนจากหน้าของพ่อหนุ่มไข่เจียวให้เป็น พ่อหนุ่มเมลคีลูกหมาป่าของเรา ก็แบบว่าเมลคีล่าสัตว์เมลคีล่าสัตว์แฮ่ ผู้สรรสร้างแห่งความบ้าคลั่งเมลคีซึ่งจากการดู skill คร่าวๆของพ่อหนุ่มเมลคีแล้วนะก็เห็นได้ชัดว่าพ่อหนุ่มเมลคีเนี่ยจะมาเป็นตัว buff ความถึกให้กับทีม speed ครับผมพวกทีม speed damage ต่างๆอะนะยกตัวอย่างก็ skill นี้เลยครับผมนี่ skill active ที่มีชื่อว่าการทดลองอันบ้าคลั่งครับผมซึ่งใน skill จะมีวรรคหนึ่งเขียนไว้ว่าใน พี วี พี จะมอบผลไร้พ่ายที่ไม่สามารถขจัดได้ให้แก่พันธมิตรประเภทโจมตีประเภทวิสัยไกลรวมถึงตนเองเป็นเวลาห้าวินาทีครับผมอันนี้เห็นได้ชัดเลยนะว่ามอบผลไร้พ่ายให้กับอัศวินประเภทโจมตีและอัศวินประเภทวิสัยไกลครับผมเมลคีก็จะเข้ามาในทีมเพื่อ buff ให้ตัวพวกนี้ถึกขึ้นนิดนึงซึ่งประวัติคร่าวๆของเมลคีในตอนนี้นั้นเขาก็ได้ทำการฉีดพลังมฤตยูเข้าร่างไปครับผมแต่ว่าพลังมฤตยูนั้นก็มีผลข้างเคียงทำให้เขาเกิดอาการบ้าคลั่งที่ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ซึ่งพระนอตที่เป็นหัวหน้ากลุ่ม Dark Knight ก็พยายามหยุดเขาแต่ใครมันจะไปหยุดคนบ้าได้นะครับ <laughs> เมลคีได้พ่ายแพ้ให้กับผลข้างเคียงของพลังมฤตยูนั้นและเขาก็ได้เบนเข็มการทดลองมาที่พลังปีศาจครับผมเพราะว่าคิดว่าพลังปีศาจนั้นสามารถลดผลกระทบอาการข้างเคียงของพลังมฤตยูได้ก็หวังว่าเมลคีนั้นจะแบบว่าทดลองสำเร็จได้นะผมก็เอาใจช่วยพ่อหนุ่มเมลคีคนนี้อยู่ครับผมหวังว่าเขาจะรอดปลอดภัยจากการทดลองกันบ้าคลั่งของเขานะ codex ของพ่อหนุ่มคนนี้ก็จะเป็น codex สายโจมตีเพราะเขาเป็นอัศวินประเภทโจมตีก็มี codex สายโจมตียังไงล่ะและก็ได้เวลาแล้วผมกดที่คำว่าตกลงมาบเขาให้แล้วกดไปเลยแบบว่าไม่รีรอมา อยากขอแบบว่ามาเลยอ่ะมาในการกดครั้งแรกแบบวิดีโอมันให้จบเร็วๆยังไงล่ะ ไม่ครับผม ขออีก มาแล้วจังหวะนี้โอ้โห สองครั้งครับผมสองครั้ง ก็ดวงผมอ่ะมันดียังไงล่ะคลิปวิดีโอนี้แบบว่าคงต้องจบกันแบบรวดเร็วกันแล้วอะนะมาผมเรามาเงียบแล้วก็ฟังเสียงของพ่อหนุ่มเมลคีกันหวังว่าในครั้งนี้เราจะได้ยินเสียงของพ่อหนุ่มเมลคีกันนะจังหวะนี้แหละมาบเข้าให้ เดี๋ยวนี้เขาไม่ใส่เสียงพากย์กันแล้วใช่ไหม ฮึ เกมกากแล้วเงี้ย นี่คือตัวตำนานบวกนะเฮ้ย เกินไปแล้วนะขออีกทีนึง มันไส้ด้วยความมันไส้ขออีกหนึ่งที โอ้ไม่มาครับผม ขออีกทีนึงไหม อีกตัวหนึ่งเถอะนะ เข้าไข่เป็ดไปละ จังหวะนี้แล้วก็แบบว่าไม่มีไม่มาอีกหนึ่งตัว เป็นยังไงกันล่ะ โอ้โหขอแบบห้าสิบได้ไหม เฮ้ย ตัวเดียวก็พอมั้ง <laughs> คือแบบว่าตัวเดียวคงพอแล้วมั้งเปิดหนึ่งครั้งเปิดหนึ่งครั้งเปิดหนึ่งครั้งพอเลย มาครับผมหนึ่งครั้งที่เป็นสิบครั้งยังไง โอ้โหมาจริงๆด้วย พ่อหนุ่มเมลคีล่าสัตว์คนนี้ ก็แบบว่าหนูแมวขี่มีลูกแมวเมียวลูกแมวเมียวลูกแมวเมียวหนูแมวขี่มีลูกแมวเมียวลูกแมวเมียวตาเหลือกมา มือตา ซุ่มเสียงไม่มีให้ได้ยินอีกต่อไปครับผมเกมกากแล้วจังหวะนี้ ไปดูพ่อหนุ่มเมลคีแบบว่าฉายแสงกันสักหน่อยดีกว่า ทาดา และนี่ก็คือการเรืองแสงของพ่อหนุ่มเมลคีครับผมเป็นยังไงล่ะดาบของเขานั้นเรืองแสงเป็นสีเขียวปนส้มครับผมโคตรเท่และที่เสื้อของเขานั้นก็มีลายเรืองแสงสีเขียวกันด้วย ลงมาที่ชายเสื้อด้านล่างก็มีครับผมเท่แบบโคตรโคตรเลยทีเดียวเท่แบบนี้ไม่มีไว้ครอบครองในไอดีมันก็จะแปลกๆอยู่ผมมีไว้เท่อย่างเดียวก็พอแล้วนะเอาเป็นว่าคลิปวิดีโอนี้นั้นผมก็ขอจากลากันไปด้วยใบหน้าอันคมคายและหล่อเหลาของพ่อหนุ่มเมลคีและการดูครับผมผู้ชายอะไรหล่อได้ขนาดนี้นี่ถ้าไม่ใช่ตัวร้ายนี่ผมแบบว่าหลงรักไปแล้วเนี่ย <laughs> แบบว่าบ้าบอคอหมูย่างที่สุดเลยครับผมแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปที่เป็นเรื่องอะไรนั้นก็ไม่รู้อันนี้คงต้องขอเป็นเรื่องของโชคชะตาที่นำพาไปแล้วกันครับผมส่วนตัวผมนั้นคงต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีอีกหนึ่งครั้งไปก่อนแล้วครับผมไก่ ปู